ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมียตำมะขามอยู่ไม่อยากจะขัดเมียอยากให้อยากจะมะขามที่ชอบ
จะเสร็จแล้ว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 
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ครกสุดท้ายแล้ว กดจ่ายเงินได้เลยอย่างที่บอกว่าราคานี้ รอบนี้และอีกเป็นชั่วโมงนะ หรืออาจจะไม่ได้เวียนแล้ว ใครจะกดแป้งกดได้เลยครับ กดได้เลย แป้งใหญ่วันนี้ราคาดีจริงๆ
อิ่มมากแต่ว่ามันอร่อยอ่ะ
ซึ่ง เราตั้งใจอยู่แล้วล่ะว่าจะกดราคาทุกตัวในของที่จะมาขายวันนี้นะ จริงๆครับ
อันนี้ไม่ได้ขายขายแป้ง
ขายแป้ง
แล้วหน้าเราเผ็ดขนาดนี้เหงื่อออกขนาดนี้ หน้าพวกเราไม่มีใครเยิ้มเลย
ไม่มีใครเยิ้มเลยจริงๆ
นั่นเพราะกันแดดดีเซ่และแป้งดีเซ่ค่ะ
ถูกต้อง
เลิศ
ก็ปีกระปุกสุดท้ายปะ
และสุดๆไปเลย
เขาทำมาคู่กันเลย
กดได้เลยกดได้เลยครับ
น้ำลายแตกตามเป็นไรที่น้ำลายแตกมากแม่คุณกิฟกินแซ่บพี่กิฟโชว์กล้องอีกค่ะให้คนดูท้องร้องไปด้วย
คนชอบพี่กิฟกินแซ่บมากเลยอ่ะมีทุกคนบอกว่าพี่กิฟกินแซ่บกินแล้วน้ำลายไหล
หรือจริงๆพี่กิฟจะทำคลิปกินแซ่บ
ใคร
ได้ไหม
<coughs> ใครนะตอนนี้แป้งหมดกดได้เลยนะครับ
และให้คนดูนี่ไง
เดี๋ยวไปไหนแล้วอะ
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
ถ้าอร่อยร้านไหนอร่อยมากลำ
ไม่เกี้ย
เออมันจะ500,000แล้ว
แล้วมัน 500,000แล้วค่ะถ้ารวมทุกช่องอ่ะ
อีกนิด ทุกคนกดจ่ายเงินได้เลย และแก้มบุ๋มกำลังจะตำครกสุดท้ายเสร็จ เราจะปิด flash sale
มือเป็น
และ
ปวดแขนไปหมด
เราจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่กัน ใครจะกดแป้งคนที่เข้ามา 4,600 คน เข้ามาถูกจังหวะมาก กดได้เลย ส้มตำไม่มีให้กดตอนนี้ แต่มีแป้งให้กดกดไปก่อน
เดี๋ยวหนูเปิด
จริงๆครับ
ให้เป็นรอบๆเนาะที่หลังจะไปเปิดหน้าหมู่บ้านให้
จริงๆก็บอกแล้วว่าถ้าเราอ่ะขายไปด้วยแล้วบอกช่องอ่ะแล้วให้กดไปด้วยพร้อมไลฟ์อ่ะ
จริงเธอขายส้มตำไปด้วย จริง
ออเดอร์ระเบิดจริงๆ
จริงฉันว่าเธอตำไม่ทัน
ระเบิดแล้วใครตามมาปวดแขนมากแล้วตอนเนี้ย
เธอเปิดร้านส้มตำเดี๋ยวฉันมาช่วยขาย
คนทางบ้านจะไปซื้อส้มตำหมดแล้วนะ
ไม่
อีกไม่บวก
คะตอนนี้
แล้วถั่วก็ลงเราเพราะอะไรปะ LINE MAN เต็มหน้าบ้านเลย
ไม่
แก๊สนี่
แล้วหน้าหมู่บ้านเกลียดกันหมดเลยเพราะหน้าหมู่บ้านมีส้มตำประมาณ5 ล้าน
จริง
เตรียมลงต๊อกต๊อกเลย
กดได้เลย กดได้เลยอย่างที่บอกนะครับว่า เหลือแค่3 นาทีกับส้มตำครกสุดท้ายของเรา
ได้เหรอนี่เฟิร์สเหมือนกัน
และ
ติดพี่กิฟแล้ว
ทำไงนะ
แต่เขาเป็นเฟิร์สนะ เขาเป็นเฟิร์ส
ทำไงอ่ะ
ไม่ผู้หญิงอะเวลาอร่อยมันก็บ้าหมดแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะพี่
ไม่หวาน
เอาปิดแล้วเหรออย่าพึ่งสิเขายังไม่เสร็จเลย
ไหนๆก็ให้แล้ว ไหนๆก็ใส่เกินมาแล้วก็ให้เลย
กด กด กดกดกดใครจะกดแป้งกดได้เลยวันนั้นเต้นเต้นเนี่ยเต้นเป็นเลยอ่ะอย่างเงี้ย
เรายังไม่ได้เล่นเกมเลยนะพี่เราจะขาย
วันนี้เกม
เพลง
ร้านหนึ่งแล้วเนี่ย
เยอะมากนะคะ
วันนี้มีเกมด้วยเหรอ
วันนี้มี3 เกมค่ะ
มีเกมด้วยเรายังไม่ได้เล่นเลยเราจะขายเป็นร้านแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
มีเกมมาให้เล่นด้วย
มีเกมเหรอ
ใช
ใช่
่
มี3เกมนะพี่พีทวันนี้อยากขั้นตอนไหนบอกได้เลย
ทุกคน กดแป้งเอาอีก1 นาทีอีก1 นาทีจริงๆแก้มบุ๋มจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขายซึ่งสินค้าใหม่ของเขาน่ารักมากแล้ววันนี้
น่ารักมากป๊อปเวอร์
ราคาในไลฟ์จะเป็นราคาครั้งแรกที่ลดเลยนะหมายถึงว่า
พี่กุ๊บกิ๊บน่ารักจังขอบคุณค่ะ
ที่อื่นน่ะไม่มีราคาแบบนี้
เป๊ะ
แล้ววันนี้ในไลฟ์ทุกคนจะได้ลดลงไปเกือบ 50% ของสินค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาแค่
แต่ว่ามีน้อยนะมันเหลือจิ๊ดเดียวเพราะว่าตัดไปแล้วรอบนึง
1 อาทิตย์นะครับ
เอิงชิมดูของพี่อร่อย
มาแป้ง2 นาทีสุดท้ายถ้าเหลือ1 นาทีเมื่อไหร่เราจะปิดตะกร้าลง
ได้แค่นี้ไหม
ใช่
ของเราก็ได้แค่ทัพพีเดียว
สนับสนุนสิ่งที่พี่พีทพูดเสมอ
จริงๆขอบคุณมากเลยครับมาด้วยกันบ่อยๆนะ
สนับสนุนสิ่งที่พี่พีทพูดเสมอ
500,000แล้ว
ไลฟ์ถึงชั่วโมงยังอ่ะยังไม่ชั่วโมงนึงเลย
มีคนคอมเมนต์ว่าพี่บี้ได้มาแน่นอนค่ะ
ได้มาแน่อีบี้มึงเตรียมตัวเลย
มาพร้อมปิดตะกร้าเลยคุณต้นตอปิดตะกร้าเลยครับ
บี้มึงเตรียมตัวเลย
ปิดตะกร้าแป้งแล้วนะปิดตะกร้าแป้งแล้วนะ
หมูทอดต้องกินกับหมูทอดด้วยอร่อย
มาเบิกเอา คุณบุ๋มล่ะอ๋อ
กันแดดหน่อยค่ะกันแดดขายไปแล้วค่ะ
มาเราขอเคลียร์พื้นที่สำหรับสินค้าใหม่ที่จะเปิดตัววันนี
แต่ดาดา
้
แต่ดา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 เราจะมาว้าวไปพร้อมกัน
ชอบอ่ะสาวก็ทำให้ด้วย
น้องทำสาวให้พี่แต่ดาดาแต่ดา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 
มา
จากแม่ค้าส้มตำก้าวเข้าสู่วงการไลฟ์ขายของ
ล้อหมดเลยดูดิสภาพ
และ
และกำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่
สินค้าตัวใหม่
ถามอ่ะ
ที่นี่ที่เดียววันนี้
วันเดียว
วันเดียว
เอา
ให้กับบ้านแสนสนุกนี้
แซ่บปะ
คนที่มาที่เนี่ยไม่มีใครได้กลับบ้านเร็วเลยเพราะว่าไม่ยอมกลับกันสักคน
แต่ตอนนี้ บุ๋มเหมือนไปอาบน้ำมา เสื้อมันเลอะมาก
ดูหนูดิ
มาแล้วมาเดี๋ยวอันนี้ขึ้นหน่อย
ทำเป็นเล่นมันจะ600,000แล้ว
มา
สวยมากเลยค่ะ
อ้าว เรามีสินค้าอะไรคะคุณบุ๋มวันนี้
วันนี้เป็นตัวใหม่ของดีเซ่ก็คือเป็นตัวของปัดแก้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น
ชิปป๊อป
มีความโกลชื่อน้องชื่ออะไรนะ
ชิปป๊อป
บัชป๊อป
บัตรแก้มป๊อป
บัตร
อ่ะ
ค่ะ
ป๊อป
ก่อนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เต้นกันก่อนค่ะไป
หนึ่งเสียง
อ่ะพี่กิฟต์อย่าหยุดค่ะไป
ป๊อปอย่างนี้เลยเหรอ เอาส้มตำมาจากไหนแล้ว
ขอท่าที่แบบสินค้าใหม่เรามากที่สุดค่ะ
เออ เพราะว่ามันป๊อปไง
จะได้ทำอะไรกลัวหายกลัวมีคนเอาทิ้ง ป๊อปป๊อป
ป๊อปไงป๊อป
ป๊อปป๊อป อ่ะ
บุ๋มเราสองคนเหมือนไม่ได้อะบุ๋มไม่เต็ม ดีนะที่มีแฟนแล้ว
จริง
อ่ะ ขายขำก็นะไม่ขายสวยก็เลยอ่ะ
ขายสวยเขามีไว้ให้คนอื่นขายไม่ใช่ฉัน
อ่ะหรือจะเป็นอันนี้
อย่ามาซ้ำ
product ใหม่มาแล้ว อ่ะหรือจะเป็นงานถนัดที่ผม เราเคยเรียนต่อยมวยนี่
รวมบอกแล้วไม่ใช้เลย
อ๋อ
เธอพี่พีเขาเริ่มเครียดแล้วอะ
พอบอกว่าให้เต้นก่อนปุ๊บเขาเดินไปนั่งแล้วค่ะ
อ่ะมาแล้วเปิดตัวกันดีกว่า
อ่ะฉันน่ะพูดจริงๆว่า <coughs> ยังไม่ได้ดูชัดๆใกล้ๆยังไม่ได้แตะเนื้อยังไม่ได้เล่นเลยแต่คิวกรีดไปแล้วรอบนึงเพราะบอกว่า
แต่หนูเล่นแล้วคือลด กรีดมาก
อยากมากรีดหน้าไลฟ์
มาดูตะกร้าหน่อย
ได้เล่นยัง
ยัง
หัวเราะอะไรอ่ะ
มันขึ้นแล้วอะ
อะไรนะ
มันขึ้นแล้ว
ทุกอย่างที่กินอะมันขึ้นเข้าสู่เส้นเลือดแล้วมา เลยมา
มาอ่ะแม่มีทั้งหมด4สีนะคะรุ่นนี้
อุ้ยพี่พีเบาเสียงให้หน่อย
เขาดูใครอะ
อ๋อโทษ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 
เขาดูใครอะ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย
เขาดูตะกร้าเขาดูตะกร้า
คุณไม่ยอมปิดเสียงโทรศัพท์ในห้องเรียนนะคะ
ไม่กำลังดูราคา
จะโดนทำโทษนะคะ
วันนี้มีโปรด้วยอ่ะเดี๋ยวสวอตสีก่อน
มาเรามาเริ่มกัน
ปึ๊บ สีที่หนึ่งอุ้ยหัวแป้งอ่ะ
เธอดูสีอะไรสีหนึ่งเหรอ
อันนี้เบอร์หนึ่งแม่แต้มทุกสีเลย
มา เอาดูสองคนสีผิวต่างกันบุ๋มขาวหน่อยกิ๊บก็จะเป็นสีแบบคนไทยปกติ
เบอร์หนึ่งชมพู
สีนี้เป็นสีพีชค่ะชมพูพีช
สวยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะสีนี้ชมพูพีชเบอร์1ค่ะมี
ว้ายน่ารักมาก
shimmer เบาๆค่ะพี่บีพี่กิฟ
อุ้ยตัวนี้มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะ
อุ้ย เบอร์สองส้มเบอร์สามชมพูอม
ส้มอิด
ม่วงปะ
เบอร์ 3แดงเลือดฝาดค่ะพี่อุ๋ม
ฮะแดงเลือดฝาดเหรอ โอเค
แดงแบบ เขาเรียกว่า orgasm ปะ
อ่ะใช่
ใช่
แดง
ค่ะ
อุ้ย
orgasm
แดงอากาซ่าเนี่ย
เบอร์สี่อ่ะ
เบอร์4ชมพูประกายทองค่ะ
มีไฮไลท์อยู่ในตัว อุ้ยชอบ
เบอร์ 4จะเป็นเบอร์ที่
ชอบ
shimmer แน่นที่สุดค่ะเหมือนทาไฮ
เหรอ
อุ้ย
ไลท์ไม่ต้องเติมไฮไลท์ได้
เดี๋ยวขอลอง
สีตึ๊บมากแล้วมาใช้อย่างนี้เมื่อไหร่หมดอ่ะซื้อครั้งเดียวอยู่
เลย
เออ
เวอร์อ๋อมันออกแดงแล้วนี่ไง
เนี่ย นี่แล้วเดี๋ยวให้ดูสีเบอร์สี่
pigment ดีเซ่ใส่มาให้จัดเต็มค่ะ
แก โคตรสวยโคตรจะจึ้งโคตรจะทึ่ง
ว้าย สีเบอร์สี่น่ารักมาก
บีเบอร์สี่เกาหลีมากน่ารักโคตร
นี่ <coughs> อันนี้ไงเธอต้องเอาแขนเธอกับฉันมา
ชอบเบอร์สามกับเบอร์สี่ ชอบเบอร์สามกับเบอร์สี่อ่ะ
ทับกัน เห็นไหมสีผิวเราต่างกัน นี่ อุ้ยฉันชอบเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่
จุดเดียวนะแต้มจุดเดียวจุดเดียวอยู่
นิดเดียว
ได้ทั้งหน้า
แล้วประเด็นคือ
รถปะ
แน่นมาก
กรีดปะ
pigment ดีมาก
ฝากผลักไฟออกข้างนอกถอยอีกหน่อยได้ไหมมันไม่เห็น
pigment ดีมาก
ได้ไหม ระวังล้มนะ
ทุกคนได้ค่ะ อุ้ย
เพราะว่าไฟมันชิดแล้วมันว้า
ไอ้สีน่ารักมากเลย
ย
ไวมากไวมาก
ได้ไหม
อันนี้ระวังขาระวังขา
น่ารักมากเลย
สีดีมาก
ใช่
สีชัดติดทน
เอออ่ะนี่โอเคขอบคุณค่ะ
สีชัดมากทุกคนเตรียมกดขอดูลิป
แก
ตะกร้า2หน่อยค่ะได้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
โห หนูชอบพี่เกดชอบเบอร์ไหน
พี่ชอบใช่ไหมพี่ชอบเบอร์1กับเบอร์4
หนูชอบเบอร์3กับเบอร์4
แต่เบอร์3ก็สวยว่ะ
เพราะว่าแก้มแดงมันจะทำให้เราดูเด็ก
ใช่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 แต่ว่าสีเบอร์1อ่ะมันเป็นสี feel แบบ everyday ไง
ใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวันแล้วก็ถ้าคนแบบชอบแต่งฝอฝออ่ะเบอร์2อ่ะได้เลย
ใช่เบอร์สองส้มอิด
จะออกส้มอิดดีมากเนี่ยดี นี่แต่ว่าสีเบอร์ 3นะอุ๊ย
ขอลาดลองสัมผัส เบอร์3 สวย
เบอร์ 3พอ blend แล้วดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันแกะนิ้ว
เป็นแนวบ่มแดงค่ะ
ใช่เนี่ยมันจะแบบบ่มๆโอ้นี่ไง
น่ารักไหม
เบอร์3สวยจ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันทาบ้าง
ทาเราป๊อปเลย
นี่
เกลี่ยง่ายไม่
ทาบ้างเดี๋ยวทาบ้าง
ถ้าเราตื่น
เป็น
เดี๋ยวทาบ้างไหน อุ้ยสีน่ารักอ่ะ
เบอร์ 3สวย
เดี๋ยวก่อนนะฉันจะทาบ้างเอากระจกให้พี่ได้ป่ะ แก้มบุ๋มกุ๊บกิ๊บน่ารักมากขอบคุณมากค่ะ
อุ้ย
กิ๊บกำลังอารมณ์ดีเลยตอนนี้เพราะกิ๊บได้กินโซเดียมของแก้มบุ๋มเข้าไปเต็มๆแล้วตอนนี้
พี่มา
อุ้ยนี่เบอร์3อันนั้นเธอทาเบอร์อะไร
เบอร์ 3 เบอร์3ค่ะ
เออเราก็เบอร์3เหมือนกันเอาอีกข้างหนึ่งเราทาอีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์1กับเบอร์4จะมี shimmer นะคะ
อุ้ยเบอร์ 4 ก็น่ารัก
มีคนบอกว่าพี่พีทอยากทาด้วย
พี่พีลองทาเบอร์ 1ไหม
ใช่ค่ะ
พี่พีทต้องเบอร์สองป่ะ
คะ เบอร์ 1เบอร์ เบอร์
อ๋อเบอร์
ไม่
1
หนึ่งเหรอ
พี่พีทต้องเบอร์ 1
จะดูเป็นธรรมชาติแกล้ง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 เขิน
มาพี่พีทมาหนูทาให้มา แล้ววันนี้
หน้าเด้งเลยอ่ะพี่
ป้าน่ารักมากเลย
พี่พีทมา ไม่ได้ละเยอะไปละ
จุดเดียวได้ทั้งหน้า
ไม่ เห็นตะกร้ารอก่อน
เขินไง เธอต้องทาพี่พีทแบบตรงจมูกด้วยได้เหมือนแบบหนุ่มญี่ปุ่น
รอเราทำ flash sale ก่อนแม่
ใช่เหรอครับ
ใช่
ใช่
อุ้ย
อู้
พี่พีเขินอะ
ไหน
เขิน
เออว่ะอุ๊ย
เหมือนพี่พีเขินอะ
แบบเหมือนแบบไปกินเลี้ยงมาแล้วแบบกลับมาบ้านแล้วแบบกึ่มกึ่ม
โอ้มี feel
มี feel กึ่มกึ่มเจอสาวน้อยไร้เดียงสาที่กำลัง
แกล้งเมาได้
เฮ้ย
รออยู่
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย
ธรรมชาติเบอร์1
ไป hang out ที่ไหนมาคะเนี่ย
เหมือนคนที่แบบ
ไหนบอกไม่ดื่มไม่ drink ไงคะ
ไหนเบอร์4 สิ
สงสัยอาจจะเมาปลาร้า อาจจะเมาปลาร้ากับกะปิก็เป็นได้
เบอร์4คือ shimmer เขาตะโกนลดอ่ะ
ฉันก็ชอบเบอร์4เธอแต่ว่าเบอร์1เข้ากับพี่พีทมากเลยอ่ะ
ลูกค้าบอกว่าใกล้ๆหน่อยค่ะ
ใช่เพราะสีมันจะอ่อน
ไอ้สีน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ชัด
ๆมันจะสีอ่อนๆนะครับเบอร์หนึ่ง
แก้มแบบ ป๊อป
ป๊อปมาก
ป๊อปจริง
เกลี่ยง่ายไหม
เกี่ยง่าย
ง่ายง่ายมาก
แต่อันนี้พูดเลยนะจากใจคนที่ชอบแต่งหน้า
แก้มหนูแดงไหมยัง
ไม่ว่าพวกคุณจะซื้อสีอะไรขอให้
สีอะไรอ่ะ
สี 3กับ 4 ผสมกัน
ติดสีเบอร์ 4 ไปด้วย
โอ้สวยอ่ะ
เพราะว่าสีเบอร์4 เป็นสีแบบมี
ขวัญสี
shimmer น่ารักมาก
แก้มอยู่ขวัญ
คุณแม่ป้ายยาแล้วหนึ่ง
ไม่ว่าคุณจะซื้อสีอะไรต้องซื้อสีเบอร์4ไปด้วยนี่ตอนนี้ตะกร้าเปิดแล้วใช่ปะ
ถูกพี่กิฟต์
ตะกร้าเปิดแล้วใช่ไหม
ยัง
ทำไมมันขึ้นอ่ะ อันนี้มันขึ้นอะไรอ่ะ
แต่อะไรจริงป้ากลัวใจว่าถ้าเกิดเปลี่ยนปุ๊บเราจะไปชอบเบอร์หนึ่งเพราะเบอร์หนึ่งก็เป็นชมพูที่สวยมากที่เหมือนที่พี่กิ๊ฟบอก
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้พอพี่พีทาเราดูแบบ
ละมุนมาก
ดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลยดูจับไม่ได้ว่าแบบทาแก้ม
อุ้ยอุ้ยชื่ออะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง
ทุกคนตะกร้าตอนนี้มีปัญหาเดี๋ยวสร้างก่อนแป๊บระหว่างนี้เลือก
ตะกร้าอยู่ไหนคนบอกคนกำลังจะข้างแล้วอยากได้
แล้วมีโปรอะไรนะแม่
ซื้อสอง
มีซื้อสองแถมแปรง
ซื้อสองได้แปรง
แล้วแปรงโคตรยังไงพี่บิว
ปัดซิเธอปัดซิเมื่อกี้ที่เธอปัด
อุ้ยอุ้ย
ฉันเอ๊ะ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 เหมือนปัดอยากได้นี่แขนฉันสั้นโทษทีนะฉันช่วยเธอทำมาหากินตรงนั้นไม่ได้อะจุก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 นี้น่ารักมากเลย
แปรงเลิศมากลองตะกร้าได้เลยแม่
ชอบเท
มีแต่คนบอกว่าอยากได้
อะไรอย่างงี้
ตะกร้าอยู่ไหน
ผู้บริหารชอบเทปแบบนี้ ทุกคนบอกอยากได้แล้วรอก่อนพี่พีทไปหักคอผู้บริหาร
กำลังทำตะกร้าให้อยู่นะครับ
มาบีบคออยู่ค่ะ
จะบอกว่าปกติตัวเนี้ยขายอยู่ใน Beauty Store ทุกที่อะ490 บาท
ถูกต้อง
และยังไม่เคยลด
ทาปากได้ไหมคะ เออทาปากได้ไหมคะ ไม่ ทาแก้มแนะนำทาตาได้ แก้มได้ตาได้
วันนี้จะเป็นการลดครั้งแรกของบลัชเขานะครับ
อันนี้เบอร์4นะเบอร์4นะทุกคน
เปิดตัวมาแล้ว
เบอร์4ใช้นี้ทำให้ดู
สวยอ่ะ
อาทิตย์เดียว
ดูดิอันนี้มันน่ารักมาก
ผิวสองสีใช้สีอะไร
ใช่นี่เบอร์4ใช่ไหมเธอเบอร์4น่ารัมาก
อยากได้แล้วเขาบอก
ซื้อไปให้ครบทุกสีนั่นแหละทุกคน มันถูก
บิวราคาที่ดีที่สุด
แล้วเมื่อไหร่จะหมด
1กับ3 1กับ3อะไรดีคะ1กับ3ถ้า everyday 1ไปเลย
หนึ่งดีครับ
1ดี1 1ที่แก้มพี่พีอ่ะนี่ เมื่อกลับมาจากปาร์ตี้ และเจอสาวน้อยไร้เดียงสารออยู่
ซึ่งไม่ไร้เดียงสาเลยด้วยซ้
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วอารมณ์มันก็เกิด spark กันขึ้นมา เมื่อเขาเห็นแก้มแดงๆของชายคนนั้น ดูสิว่าแก้มชมพูแล้ว
คือตอนเนี้ยเกลี่ยจนไม่เห็นว่าสีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อุ๊ย เธอสีชมพู
เช็ดก่อน
เบอร์4น่ารักมากเลยดูเห็นความ shimmer ปะ เห็นความ shimmer ปะ
ตะกร้าอีก 5 นาทีจะมานะครับ และอย่างที่บอกว่า
สีไหนทา รองพื้นปากได้บ้างคะ
เบอร์2กับเบอร์4ได้เลย
เบอร์2
เบอร์2กับเบอร์4
มันทารองพื้นปาก
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ